สวัสดีครับผมมาพบกับช่องหาปลานครพนมครับ มาปีวองอีกครับมื้อนี้ ขาดแล้วครับ ตัดไปแล้วท่อนหนึ่งครับเมื่อกี้นี้ ติดไม้ใต้น้ำครับ ติดไม้หรือติดแท่งปูนนี่แหละครับ เรียบร้อยขาด บุกะนะครับ ตัดเลยครับ ดึงบุขึ้น ลุ้นกันครับเมื่อวานหมานแล้ว มื้อนี้สิหมานคือเมื่อวานหรือบ่ครับ นะครับ อู้รถ รถน้อยครับเปลี่ยน เต็มแรกครับผม แต้มที่สองครับ เตรียมไฟครับ แต้มที่สองครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาเพียวครับ แต้มที่สามครับผมหมานคือเก้าครับปลาราคาแพงคือเก้าครับ ยังหมานอยู่ครับยังหมานอยู่ ครับผม ครับ แต้มที่สี่ครับปลากระมังครับ แต้มที่สี่แต้มที่สี่มั้งครับ โอ้บ่มีเลยครับเนาะ โอ้ได้อีกแล้วครับ อันนี้นี่ ที่สองครับปลาเนื้ออ่อน นะครับปลาเป็นราคาครับ ได้หน่อยโตก็ยากมั้งครับคะแนนได้ปลาเป็นราคา โอ้เป็นเขียวมันครับ นี่ครับผม โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ครับมื้อนี้ เมื่อวานสามตัวสองโลครึ่งครับเมื่อวานตัวใหญ่แน่ตัวใหญ่ก็โลครึ่งกับโลหนึ่งครับ แต่ก็ครึ่งโล ครับผมเอ้ย ตัวหนึ่งหั่น ตัวใหญ่กว่าหมู่เขาโลครึ่งครับแต่ก็บ่ฮอดโล ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวน้อยตัวหนึ่งครับสามตัวได้สองโลครึ่งครับ เมื่อวาน นี่บ่เห็นตัวใหญ่เลยมื้อนี้ ลงมาเร็วนะครับมื้อนี้ เมื่อวานดึกเมื่อยครับ ตอนเช้าต้องไปเฮ็ดงานนี่ครับ นี่ก็เลยพาลงมาครับมื้อนี้ เอาพอได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ ขอบคุณครับ